ฮัลโหลสวัสดีค่ะวันนี้หลังจากที่ห่างหายไปนานไม่ได้ไปไหนเลยค่ะช่วงนี้อีป๊อกกี้ก็คืออือหือหนักหน่วงกับการเลี้ยงลูกสุดๆช่วงนี้เด็กๆเปิดเรียนค่ะทุกคนโอ้โหไม่ไหวปวดหัวมากเผอิญว่าอีฉันมันเลือดนักสู้ไงทุกคนไหวค่ะไหวมาเลยบอกไปว่าได้แต่บอกลูกๆอดเอาลูกอดเอาเด้อจ้า
ค่ะ ว่า แต่ ก็ถึง บอก
ว่าถ้าเทวดารับรู้เทวดาคงจะบอกคนที่อดเอานะคือมึงเด้อค่ะอีป๊อกกี้ไปหลายวันไม่ได้ลงคลิปให้ทุกคนดูนี่ก็คือกลัวคิดถึงไงก็เลยมาลงคลิปให้ดูค่ะวันนี้ก่อนจะพาเด็กน้อยไปว่ายน้ำนะคะขออนุญาตเอาขวดแก้วมาทิ้งก่อนสะสมเต็มทั้งมีบอกว่าที่รักมีแต่ขวดไวน์ของเธอทั้งนั้นเลยโอ้โห
หาย ค่ะ บ้าน
my god อีฉันก็คือปวดหัวต้องดื่มค่ะไม่ดื่มไม่ได้ไม่งั้นนอนไม่หลับที่เรากำลังทิ้งอยู่นี้ก็คือที่ทิ้งขวดแก้วนะคะส่วนอีกฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นเสื้อผ้าที่ไม่ใช้แล้วค่ะจะออกไปไหนบอกเลยว่าไม่มีตังค่ะสามีขอเงินหน่อยหยอกหยอกไม่ใช่นะคะเราแวะมากดเงินสดค่ะเพราะว่าปกติที่นี่ใช้แต่บัตรที่เห็นเดินผ่านกล้องไปเมื่อกี้ไม่ใช่มิดแกนนะคะป๊อกกี้เองค่ะหลายคนคงสงสัยว่าไหนบอกเหนื่อยกับลูกไปเอาพลังจากไหนมาถ่ายคลิปพากย์เสียงบอกตั้งแต่ต้นคลิปไงสาวเป็นคนพลังงานเยอะค่ะ
จริงๆ ค่ะ ยอก ค่ะ ค่ะ อย่างที่ ไม่ใช่
ไม่ใช่หยอกหยอกอีกแล้วที่จริงก็คืออยากให้ทุกคนที่ติดตามได้ดูคลิป กันแบบต่อเนื่องไง
จะทำ
ช่องทั้งทีทำขาดขาดหายหายไม่ได้เด้อถึงจะมีคนดูแค่สิบยี่สิบคนก็ต้องทำค่ะเพราะใจมันรักเด้อค่ะเด้ปีหน้าฉันอาจจะเป็นยูทูบเบอร์สาวคนหนึ่งก็ได้เด้อ
ไม่แน่
<laughs> สุดๆไปเลยจ้าเข้ามาว่าเด็กๆเบื่ออยากกลับไทยกันหรือยังบอกได้เลยค่ะเริ่มเตยโศกแล้วนอกจากจะมีหน้าที่ทำกับข้าวและเดินรับส่งลูกก็ยังได้มาอีกหนึ่งหน้าที่กำลังใจลูกๆก่อนนอนทุกวันว่าอดเอาเด้อนายเอ้ยอดเอาเด้อลูกเดี๋ยวก็ผ่านไปได้ครับผมเมาไปเมามาถึงสวนน้ำแล้วค่ะสวนน้ำที่คือสวนน้ำจริงๆคือสามีบอกว่าคุณมาเทียสบอกว่าเนี่ยมันเป็นสวนน้ำเล็กๆนะที่เมืองที่เราอยู่เนี่ยมันไม่ใหญ่เลยแต่ก็คือ
ที่หลายคนถาม ช่วงนี้ ค่ะ อีฉัน
ได้เข้าไปข้างในและไปเห็นข้างในก็คืออือหือใหญ่อยู่เนอะว่าไปใหญ่สำหรับคนไทยแบบเราเลยกันกันผู้ที่ท่องมาทั้งอาทิตย์ท่องจะมาว่ายน้ำก็คือตื่นเต้นไม่หยุดแล้วก็คือตรงทางเข้าทางนี้คนรู้ทางนำมาเลยค่ะปะป๊านั่นเองก็คือทางนี้เข้าไม่ได้ค่ะสาวที่ไปไหนมาไหนกับผัวจะมีเรื่องแบบนี้ตลอดเหมือนรู้ทางไงแต่ที่จริงไม่รู้เลยสุดป๊าป๊าบอกเดินไปใหม่รอบนี้ป๊าป๊าขอแก้ตัวจะพาเดินไปอีกทางนึงอืมจะเชื่อใจดีไหมเนี่ยนี่บอกเคยมาแล้วนะเนี่ยไม่ได้ครั้งแรกใดๆถ้าไม่หลงก็คือไม่ใช่ผัวฉันค่ะสาวต้องหลงถ้าหลงนี่ก็คือผัวฉันแน่นอนผัวฉันมาด้วยแน่นอนแกงผัวแล้วหนึ่งก็คือถ้าไม่หลงก็คือเดินสะดุดตีนตัวเองอ่ะมีอยู่สองอย่างแค่นี้เอาจริงๆคุณป๊า
ใช่ค่ะทุกคน ทุกครั้ง ล่า แต่ได้ คือ เราอยาก
จะบอกว่าอาจจะไม่ได้ถ่ายวิดีโอภายในมาให้ทุกคนดูแต่ปอก็พยายาม ถ่ายบรรยากาศข้างนอกมาให้ทุกคนดูเหมือนกับไปด้วยกันจริงๆเลยนะคะต้องยอมรับที่เมืองนี้เป็นเมืองค่อนข้างที่จะสะอาดเนาะมองไปทางไหนก็คือไม่ค่อยมีขยะไม่ค่อยมีอะไรเลยไปเล่ามาขอกลับมาเล่าบรรยากาศที่โรงเรียนเด็กชายชนโชนหน่อยค่ะที่โรงเรียนมีหลายระดับชั้นนะคะช่วงนี้พี่โชนก็จะเปิดก่อนแต่วันจันทร์นี้พี่กันก็จะเปิดเหมือนกันค่ะเด็กน้อยคันดากกันทุกคนเห็นกันไหมคะเห็นกันทันไหมกลับเข้ามาเล่าเรื่องต่อช่วงเลิกเรียนนี้ก็คือไม่เหมือนกันนะคะเด็กชายกันก็จะเลิกช่วงประมาณเที่ยงครึ่งนะคะส่วนเด็กชายโชนบางวันก็บ่ายโมงครึ่งค่ะห่างกันคนละหนึ่งชั่วโมงค่ะเด็กๆเปิดเรียนแล้วนั่นหมายถึงอีแม่มันก็จะสามารถทำงานได้แล้วค่ะชีวิตฉันนี้ก็คือสนุกสุดๆไหนจะเรียนไหนจะรับส่งลูกแล้วก็ทำงานค่ะทุกคนเรียนภาษาที่เยอรมันช่วงนี้ต้องเรียนให้ได้ก่อนนะคะไอเมื่อไหร่ก็คือกระพือปีกทำงานได้อย่างเต็มที่เลยค่ะทุกคนที่ใครๆหลายคนก็รู้กันภาษาเยอรมันง่ายนิดเดียวเดียวเข้าโรงพยาบาลนะบอกเลยบอกเลยจริงๆคือแบบอื้อหือสุดๆที่ว่ายน้ำเสร็จนะคะสามชั่วโมงเราก็มาแวะภัตตาคารอาหารสุดหรูระดับเศรษฐีเยอรมันอย่างเราต้องแวะกินค่ะ
คือคะ เล่าไป ค่ะ ว้าย คะ ค่ะ ค่ะ อุ๊ยค่ะ ถ้าจบเบ คน อีกนิด หลังจาก เบเกอร์คิงนั่นเองทุกคน
ราคาย่อมเยาเหมาะกับมหาเศรษฐีอย่างเราแน่นอนค่ะทุกคนนั่งรอๆไปประมาณสามวันเดี๋ยวก็ได้กินค่ะทุกคนอ่ะเอาไม่ใช่ไม่ใช่หลังจากที่รอสามวันแล้วนะคะก็ยังไม่ได้กินเอายอป้าเด็กชายกันกันก็บอกนั่นไงถึงคิวแล้วแล้วทั้งทั้งที่เฮ้ยไม่มีลูกค้าเลยแต่รอ
รอไปนะคะ ใช่ ปะ นานมาก
อีอ้วนนี่ก็คือหิวสุดๆได้แต่บอกลูกว่าเออเนื้อเขาต้องไปเอามาจากเนื้อชั้นดีที่สุดลูกส่วนผักนี่ก็คือต้องปีนไปตัดบนภูเขาเอเวอเรสต์พอได้กินของนะคะสักพักหนึ่งเหลือบไปเห็นโต๊ะข้างหลังเด็กชายชนโชก็บอกว่าแม่แม่ข้างหลังอะน่ะเพื่อนที่โรงเรียนเด้สาวเลยเดินมาทักทายนิดนึงหนึ่งกลุ่มค่ะลูกชายอีชันเหมือนช่วงนี้พี่โชนก็ยังปรับตัวกับเพื่อนๆยังไม่ได้นะคะเนื่องจากภาษาก็คือยังเชื่อเลยว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เก่งภาษาลืมแม่ลืมป้าป๊าแน่นอนเด็กน้อยที่เยอรมันกิจกรรมเยอะมากชวนกันไปเตะบอลชวนกันไปเที่ยวเดินเล่นในเมืองก็คือ
นางโส ช่วงรอ แต่ไม่เก่ง เพราะว่านอน ป๊าป๊า
อืมนางก็คือแซวฉันละหนึ่งว่าอีกหน่อยเดี๋ยวลูกก็ลืมเธอใดๆช่วงนี้คือบอกเลยว่าอืมฉันก็คือลูกติดสุดๆติดลูกสุดๆก็โชคดีตรงที่ว่าวาสนากีถึงสามีคอยรับคอยส่งช่วยรับช่วยส่งลูกให้ถ้าวันไหนที่เราไปทำงานค่ะได้เป็นผัวเป็นเมียกันแล้วจะมาขอแต่เงินเขาไม่ได้เด้อค่ะทุกคนก็ต้องทำงานมีเงินเป็นของตัวเองเนาะเพื่อเอาไว้ซื้อปลาลงปลาร้าเมากันไปสักพักไอ้สองพ่อลูกนั้นไปซื้อไอติมมากินอีกโอ้
แต่ แต่ ค่ะ กิน
my god เอาท้องที่ไหนใส่ก่อนท้ายพากันกินไม่หมดก็เลยต้องห่อกลับบ้านและตรงนี้ก็คือที่เก็บถ้วยชามก่อนกลับบ้านค่ะถ้วยชามมาล่ะบ่แม่นบ่แม่นอันกระดาษห่อน่ะแม่กระดาษกระดาษที่ห่อเบอร์เกอร์นะคะตรงขยะนะคะขยะที่แปลว่าเอ่อขยะค่ะบอกแล้วว่าช่วงนี้ก็คือหล่อนสุดๆพูดผิดพูดถูกอยู่นั่นแหละที่ติดตามแล้วก็มาดูกันพูดผิดนี่ก็คือต้องขอบคุณจริงๆนะคะบางคลิปก็ต้องขออภัยคือพากไปพากมาลิ้นมันก็พันกันนะทุกต่อให้ยุ่งแค่ไหนฉันก็จะหาเวลาลงคลิปมาให้พวกเธอได้ดูกันบ่อยๆนะคะ
สุด ค่ะ ค่ะ ใครคะ คน
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ ชื่อๆเสียงคือแบบ อือหือสุดๆจริงๆค่ะทุกคน บ๊ายบายอีกครั้งค่ะ